นี่พวกเธอกินอะไรกันเนี่ย ทำไมกลิ่นมันแรงแบบนี้เนี่ย
ฉันว่า อีกไม่นานคงมีคนโดนไล่ออกแน่
พวกฉันเหม็นจะตายหาอยู่ละ ไม่เคยคิดที่จะสนใจกันบ้างเหรอ
หอมน่ากินมากเลยเนาะ
ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยพี่ตี
จริง
จริง จัดไหมพี่ตี
ต้องแซ่บแน่นอน
โห นี่ แซ่บนัวกันใหญ่เลยนะ กลิ่นออกไปถึงหน้าโรงแรมเลยนะ
หัวหน้าครับกินด้วยกันไหมครับ
ได้สิ งั้นพี่ไม่เกรงใจแล้วนะ แต่กินเสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืมเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ เข้าใจไหม แล้วก็อย่าลืมเอาสเปรย์มาฉีดดับกลิ่นด้วยนะ เพราะคุณเมย์เขาไม่ชอบกลิ่นของอาหาร
ครับ
ค่ะ
ต้องชิม
โอ๊ย กลิ่นอะไรอ่ะ เหม็นอ่ะ จะอ้วก โอ๊ย เหม็นน่ะ จะไม่ไหวแล้วเนี่ย
นี่ พวกเธอสองคนเป็นอะไรกันเนี่ย ฮะ ไม่สบายเหรอ ไปหาหมอไหมล่ะ ไปไหม
ใช่ ดูท่าทางพวกเธอสองคนแล้วอะ อาการน่าจะหนัก
ที่พวกฉันเป็นแบบเนี้ย ก็เพราะว่าพวกเธอเอาของเน่าๆมากินในห้องอาหารของโรงแรมไง แค่พวกเธอเอาออกไป พวกฉันก็หายละ
ทำไมอ่ะ
พี่ไมค์คะ อาหารพวกเนี้ยเป็นอาหารเหม็นเน่า กินกันไปได้ยังไงคะ
ใช่ แล้วที่เนี่ยก็ห้องอาหารของโรงแรมนะคะ ไม่ทราบว่า ใครอนุญาตให้เอาของเน่าๆแบบนี้เข้ามากินคะ
ทำไมพวกเธอสองคนต้องพูดจาแบบนี้ด้วยอ่ะ
ใช่ นี่มันอาหารของเพื่อนพวกเธอนะ
ใช่ค่ะพี่ไมค์ นี่มันอาหารของเพื่อน แต่เพื่อนก็ไม่ควรเอาของเน่ามากินในโรงแรมนะคะ รู้ว่า ตอนที่พวกเธออยู่บ้าน ก็เอาของพวกเนี้ย ไปกินในห้องนอนด้วยเหมือนกัน สงสัยกลิ่นในห้องนอนคงเหมือนส้วมอะแก
แกก็ว่าเกินไป
ขยะแขยงอะ เหม็นนะแก
เข้าใจมารยาทหน่อยเนาะ แล้วถ้าคุณเมย์เข้ามาได้กลิ่นพวกนี้ พวกเธอโดนแน่
นี่พวกเธอกินอะไรกันเนี่ย ทำไมกลิ่นมันแรงแบบนี้เนี่ย
คุณเมย์คะ พวกนี้ล่ะค่ะ พี่ไม้ก็ไม่เตือนด้วยนะคะ แถมยังสนับสนุนอีก
คุณไมค์เดี๋ยวคุณตามฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ๋อ อย่างนี้ พี่ไม้ต้องโดนดุแน่ๆเลยแก
สมน้ำหน้า
นี่ แล้วทำไมพวกแกสองคนต้องสมน้ำหน้าพี่ไม้ด้วย
ก็ใครใช้ให้พี่ไม้เข้าข้างพวกแกล่ะ ก็สมควรละ ที่พี่ไม้โดนดุ
ใช่ เป็นหัวหน้าประสาอะไร ไม่รู้จักเตือนลูกน้อง อ๋อหรือว่าเตือนแล้ว แต่อีลูกน้องมันดื้อด้าน เขาเตือนแล้วก็ไม่รู้จักทำตาม
ที่พี่ไม้โดนดุครั้งเนี้ย โปรดรู้ไว้ด้วยนะคะ ว่าเป็นเพราะพวกแก
สะใจอ่ะ
คุณไมค์ต่อไปไม่เอาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเก่าหรือพนักงานใหม่ คุณก็ต้องบอกกฎของโรงแรมให้พวกเขารู้ว่ามันมีอะไรบ้าง นี่อะไร ฉันเดินเข้าไปกินอะไรต่อมีอะไรอบอวนไปหมด แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้ามาใช้บริการของโรงแรมเราพอดีล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น
ขอโทษจริงๆนะคะคุณเมย์ คือ นี่มันก็เป็นเวลาพักกลางวันแล้ว แล้วลูกค้าก็เร่งงานมาก เด็กๆเขาก็คงอยากจะทำงานไปด้วยกินไปด้วยนะคะ แต่ว่าไมค์กำชับแล้วนะคะว่าถ้ากินเสร็จแล้วให้หาสเปรย์มาฉีดดับกลิ่นให้เรียบร้อยค่ะ
ดับกลิ่นยังไงมันก็ไม่หมดหรอกคุณไม้ ยิ่งห้องอาหารของโรงแรมแบบเนี้ยกลิ่นมันติดอยู่ทั้งวันนะคะ
ไมค์ต้องขอโทษอีกครั้งนะคะ วันหยุดที่ผ่านมาเป็นวันหยุดยาวด้วย แล้วเด็กๆเขาก็กลับบ้านกัน ที่บ้านคงจะทำกับข้าวมาให้ด้วย ถ้าไมค์ไปห้ามไม่ให้กิน ไมค์ก็สงสารเด็กๆเขาอะค่ะ แต่คุณเมย์คะ หลังจากวันนี้ไมค์จะกำชับเด็กๆไม่ให้เอาอาหารเข้ามากินในโรงแรมอีกนะคะ
งั้นต่อไปก็ไปกินที่โรงอาหารของพนักงานก็แล้วกันนะ แต่ฉันก็เข้าใจคุณไม้นะ ขวัญและกำลังใจของพนักงานเป็นสิ่งที่สำคัญ คุณไม้ทำดีแล้วค่ะ แต่ครั้งหน้าก็ระวังให้ฉันนิดนึงนะ ฉันเกรงใจลูกค้า
ได้เลยค่ะ ขอบคุณคุณเมย์จริงๆนะคะ
โอ้ย ไม่ต้องไหว้ฉันหรอกค่ะ ฉันต่างหากล่ะที่ต้องขอบคุณคุณ ที่คุณช่วยดูแลแล้วก็ให้กำลังใจพนักงานแทนฉัน ก็ต้องขอบคุณน้องๆพวกนั้นด้วย ข้าวพวกนั้นทำให้ฉันนึกได้ว่า นานแค่ไหนแล้วนะที่ฉันไม่ได้กินกับข้าวฝีมือแม่ ไม่ออกไปคุยงานกับลูกค้า ไม่ก็ไปกินข้าวกับเพื่อน
ได้เลยสม
นี่อันนี้
ว่าไงจ๊ะอีฟซี่
ฉันว่าอีกไม่นานคงมีคนโดนไล่ออกแน่เลย
ตายละ ยิ่งจนๆกันอยู่ ไม่จนกันเข้าไปใหญ่เหรอเนี่ย
มันก็สมควรแล้วแหละ เพราะคนพวกเนี้ยชอบทำตัวกลาง ทั้งไม่มีมารยาท ไม่มีวัฒนธรรม แล้วก็การศึกษา
จนแล้วมันยังไง ไม่ได้ขอเงินพวกเธอมากินแล้วกัน
นี่แก ไปกันเถอะ ไปคุยกับลูกค้าดีกว่า อยู่ตรงเนี้ยเหม็นอะ
เดี๋ยวก่อนสิอีฟ ก่อนที่เราจะไป เราต้องไปฉีดน้ำหอมก่อน เพราะว่าไอ้กลิ่นอาหารเน่าๆของพวกเนี้ยมันยังติดตัวของเราอยู่
โอเคอันนี้ ไปกันเถอะ
เหม็นสาบ
จะอ้วก
มันน่ากินเยอะนะคะ
นี่แก วันนี้เรากินอะไรกันดีอ่ะ
ฉันอยากกินสปาเกตตี้คาโบนาร่า
ก็ดีเหมือนกันนะ ฉันไม่ได้กินนานละ
อืม แก
แซ่บหลายเลย
โอ๊ย พวกแกนี่มันเป็นยังไงกันแน่ ชอบกินแต่ของเหม็นเน่า แหละ
พวกฉันเหม็นจะตายห่าอยู่ละ ไม่เคยคิดที่จะสนใจกันบ้างเหรอ โอ๊ยทำไมเห็นแก่ตัวแบบนี้ล่ะ
ถ้ามันเหม็นน่ะ จะเดินเข้ามาดมทำไมล่ะ แล้วฉันจะบอกอะไรพวกเธอไว้นะ ต่อให้อาหารมันเหม็นเน่ายังไงอ่ะ มันก็ไม่เหม็นเท่าใจคนที่มันเน่าๆหรอก
ใช่ค่ะพี่ตี โดยเฉพาะคนที่ชอบดูถูกคนอื่น นี่ ฉันไม่เข้าใจพวกเธอสองคนเลยจริงๆ ทำไม จะอะไรกันนักกันหนา
จริง ทำไมพวกเธอสองคนต้องเดือดร้อนกันด้วย
ก็ฉันเหม็นนี่
ฉันก็เหม็น
แต่ที่นี่มันโรงอาหารพนักงาน ไม่ให้พวกเรากินข้าวที่เนี่ย จะให้ไปกินข้าวที่ไหน พวกเธออย่างโง่นะสิ ใช้สมองคิดบ้าง หรือสมองของพวกเธออะมันอยู่ในรูส่วนไหนของร่างกาย
ถ้าเกิดพวกเธอสองคนเหม็น ก็ไม่ต้องตามมาสิ ไม่ชอบ แล้วจะตามมาทำไมล่ะ พี่ไม่เข้าใจ
ก็กลิ่นมันกระจายไปทั่วเลยอะค่ะ ทั้งกลิ่นปลาร้ากลิ่นกะปิ กลิ่นอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมด รวมๆแล้วกลิ่นเน่ายิ่งกว่าส้วม
และอีกอย่างไอ้ของพวกเนี้ย มันก็เหม็นติดเนื้อติดตัวติดเสื้อผ้าพวกหนูไปหมดเลยค่ะ ไม่รู้ว่ากินเข้าไปได้ยังไงเนาะของเน่าๆพวกนี้
ทำไมล่ะ ก็ของพวกนี้มันอร่อยทั้งนั้นเลยนี่
เอาน้องติ๋ม นี่ก็อีแต๋วใช่ไหม ว่าแต่พวกเองสองคนทำงานที่นี่ด้วยเหรอ ช่วงเนี้ยได้กลับโคราชไปเยี่ยมป้าจิ๋มกับป้าแจ๋วบ้างไหม
อะไรกัน ใครติ๋ม ใครแต๋ว แกจำผิดคนหรือเปล่า ฉันไม่ได้รู้จักแกสักหน่อย
เอ๊ะ ฉันจำไม่ผิดหรอก เองสองคนนี่แหละ ลูกป้าจิ๋มกับป้าแจ๋ว
คนบ้านเดียวกันแท้ๆยังจะมาดูถูกกันเรื่องปลาร้าเนี่ยนะ ทำตัววิเศษวิโสมากกว่าคนอื่น ทั้งๆที่ตัวเองกินปลาร้ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ ทำเป็นผู้ดียังไม่พอ ยังจะมาพูดจาดูถูกเกียรติคนอื่นอีก
บ๊ายบายนะติ๋ม
บ๊ายบายนะแต๋ว
เฮ้ย นางติ๋มนางแต๋ว รอข้าด้วย
เฮ้อ เนี่ย ไปได้สักที สองคนเนี้ยมีจิตใจเหม็นเน่ายิ่งกว่าของที่มันว่าสิ พูดออกมาได้ยังไงอ่ะ ทั้งๆที่ก็บ้านเดียวกันแท้ๆ